และปรากฏว่า ยานอนหลับที่ผมกินไปมันทำให้ผมไม่หลับซึ่งในส่วนนี้นะฮะ เราไม่มีการเก็บเงินนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อองค์กรหรือหน่วยงานใดๆก็ตามแต่นะครับที่มีการระดมทุนหรือหลอกคุณขายคอร์สเรียนอะไรโดยใช้หน้าตาของคุณ
อัลฮัมดุลิลละ
นี่ฮะนี่ฮะปีนขึ้นไปครับ นี่ฮะ ขายยกขึ้นไปยกไปยกไปโอ้โหนี่ฮะนี่ฮะยกขึ้นไปครับ บวกไป 14,000 นะตอนนี้ 15,000 นะ เตรียมปิดนะครับเตรียมปิดนะฮะ
เรียบร้อยครับโอ้โหนะฮะผมเปิดหน้าบายมานะฮะ
ไปครับ เรียบร้อย ไม้ที่
เมื่อกี้ก็กังวลว่ามันจะลงนะครับ
22 ของเรา
โอ้โหสุดท้ายมันขึ้นมานะฮะสุดยอดไปเลยนะครับนะ
ผมบอกแล้วนะครับว่าผมไม่ต้อง
สุดยอดไปเลยนะครับนี่คือ CPI นะครับโอ้สุดยอดลงก่อนขึ้นนะครับลงก่อนขึ้น
พูดเยอะนะครับผม ใช้เวลาเมื่อกี้ คุณเหลือให้ผมไม่ถึง 20 วินะครับ
โอ้โห
ในการทำกำไรออเดอร์นี้นะครับแต่ผมเปิดแล้วปิดนะครับใช้เวลาครับล็อกกี้ไม้นี้ไปเท่าไหร่ไปดูกันครับ
สุดยอด นะเอาชนะมันได้ไปอีกหนึ่งรอบนะครับ นะบวกกำไรมา 40 37 เหรียญนะครับโอ้โห
ผมใช้เวลานะครับ9วิ 9 3 4 9 30 1 6 เท่ากับใช้เวลาไปทั้งหมด
เกือบไปแล้วเสียวไส้เลยนะว่ามันจะลงนะครับเมื่อกี้
42 วินาที
สรุปสุดท้ายมันขึ้นนะครับเปิดมาทีเดียวอย่างนี้เลยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปนะครับในการเปิดไม้บายนะ
โดยไม้นี้นะครับ 42 วินาทีนะครับทำกำไรไปทั้งสิ้น
โอ้ เสียวไส้ครับเสียวไส้บอกตรงเลยเสียวไส้ชีพหายนะดูว่ามันจะไปจบตรงไหนนะครับโอ้โหติดหมดเลยนะครับ
1,481จุด นี่นะฮะ คือไม้ชนข่าวนะครับออกก่อนข่าวแบบแป๊บเดียวนะฮะออกก่อนข่าวแค่
สุดยอด เฮ้ย
26 วิ